ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านพ่อเซียนน้อย หลักสิบเนาะค่ะว่าพ่อเซียนน้อย จะจับคู่เน้นตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC ก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กับผ้า FC ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสิบโดยเฉพาะบ่ว่าสิเป็นอ่าในส่วนหวยรัฐบาลหรือว่าหวยหยังว่าจะเป็นตัวเลขนะอ่าว่าเป็นแต่หลักสิบแต่ว่าหลักหน่วยนี่บ่ให้คักปานไหนแต่ว่ากับพ่อได้อยู่เนาะเออ หลังจากที่ปล่อยไปต้องงวดแล้ว เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ตรงกันโชว์โชว์เลขปล่อยตองงวดตรงกันเออนี่ครับเลขที่พ่อเซียนน้อยปล่อยตองงวดไปนะครับเดี๋ยวที่ให้เบิ่งจังหน่อยนี่ครับ ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลที่ปล่อยไปนะครับงวดวันที่ 16มิถุนายน2565ปล่อยตองวดไปก็คือมีตัวเด่นอยู่สองตัวก็มีเจ็ดกับสี่แล้วก็มาจับคู่กันได้หกตัว ทั้งเบิดนะครับ โดยอ่าหกตัวก็มีเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสามหลักจิตเจ็ดเนาะหลักติดสี่ก็มีสี่สองสี่หกสี่แปดอ่า หลังจากนั่นมานะครับเขาก็ได้ซ้อมอยู่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ว่าฝันแล้วว่าสั่นเฮ้ยคันฝันเมื่อไหร่ขึ้นล้านถึงเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
บ่หลังจากปล่อยเรียกไปแล้วหลายเมื่อที่ผ่านมามีเมื่อคืนนี่ฝัน
ฝันอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นฝันจำได้
โอ้ เป็นฝันเป็นแต่เป็นเลขเป็นเบอร์ว่ากัน
ก็คือว่าเลขมันก็อยู่ผู้หม่องเนาะ
ครับ
อยู่น้ำรถก็เดี๋ยวบางไหนมีแต่รถโอ้มีแต่เลข
มีแต่เลข
อ่า
เอาฝันเกี่ยวกับรถสบ
ฝันเกี่ยวกับรถเจ้าของที่สามล้อที่ขี่ขายของอยู่นี่เนาะ
โอ้ฝันมาจากไหนที่แรกเว่าเว่าสู้ฟังเนี่ยมันจะได้หาเลขช่วยกัน
ฝันว่า เออ ฝันมาคนขึ้นไปนั่งน้ำรถ เต็มรถสามล้อคิดว่าคือมันซื้อเลขลอตเตอรี่แล้วซื้อมาเมื่อวานมันบ่
ครับ
ซื้อมามาฝัน
ซื้อตัวใดล่ะ
ซื้อนี่ละซื้อซุ้มนั่น
ซื้อเครื่องบอกนี่ล่ะที่
วงกลมไว้นี่ละ
อืม
ฝันว่ารถสามล้อจักสิไปขายของยังคนเต็มรถอยู่
ครับ
คนประมาณจักหาของคนเนี่ยจังนั้น
ครับ ครับ
อันนี้มาสังเกตบางทีซื้อลอตเตอรี่แล้วคือมันเลขที่เขาบ่คือรถคนคือเตรียมรถนะ
อืม
คนเตรียมรถ ถ้าฝันงวดก้อนนี่ไม่ไม่หันเนาะฝันมันก็เป็นสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามงวดแมันบ่
ครับ
งวดนั้น
แต่ว่ากันฟันเกี่ยวรถสำรอนี่เคยเข่าสมองจะไหน
เขา คนก็อยู่ข้างกันนี่ย่าอยู่ กันนี้เราก็ไม่ซื้อน้ำสามศูนย์
โอ
ก็ย้ายก็ถือสามศูนย์
้ บ่
สุดน่ะ
งวดนี้ฝันอีกแล้ว
งวดนี้ฝัน
งวดวันสีมาอีกเสียบ่สามศูนย์บาทนี้
เราว่าสามศูนย์กับศูนย์กับศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ครับผม
ที่อยู่เกี่ยวกับรถนี่
อืม มันมีเลขทะเบียนมันสำรอง
บ่มีแต่ว่าเฮาเบิ่ง
อ้าวแล้วสิไปเอาเลขอยู่ไสมาซื้อสิ
นั่นเรียกอยู่ข้างข้างข้างหมังเฮานั่งนั่นแหม
โอ
หนึ่งสามศูนย์
้ โอ้หนึ่งสามศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวที่อ่า
อืม
ผมสิไปไทยสำรองให้ FC เบิง
เออ
เนาะเดี๋ยวจังไหนก็คุยกับทั้งพ่อน้อยหลักสิบสักกัน
เออ
ว่าจะเปลี่ยนจังไหนตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงจังไหนบ่ในกรณีจังไหนบ่สำหรับงวดนี้
งวดนี้
มีเปลี่ยนตัวเน้นบ่หรือจังไหนหรือมีตัวเน้นเพิ่มจังไหนบ่สินะ
บ่บ่บ่เพิ่มดอก ก็คืออยู่ระดับเก่านี่ล่ะ
อยู่ซ้ำเก่า
เออ
ได้เลขหกตัวเท่านี้
ในหกตัวเท่านี้
ยังคงที่อยู่เท่านี้
ยังคงที
อืม
แต่ว่าก็แปลกๆว่ามาฝันเกี่ยวกับสามร้อยนะคนมาขึ้นน้ำ
มันมีตัวใดไปตรงกับสำรองบ่ล่ะบัดนี้
สามร้อยมันก็บ่ตรงกันแล้ว
โอ้อ้าวเลขเลขสำรองนี่สำคัญเลยเด้อศูนย์เจ็ดไปเข้าเลขดังเขาเจ้าเลยเด้อบัดนี้
อืม อืม
ศูนย์เจ็ดแต่ว่าหนึ่งศูนย์สามเนี่ยไปเข้าเลขน้องพุ่มคือกัน
เออนี่แหละมันจะมีอยู่สองจุดนี่แหละ
ครับ แต่ว่าน้องพุ่มบอกศูนย์หนึ่ง
เออ
หยิบลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งแต่ว่าก็อันนี้ก็พินิจพิจารณาเบิ้ง
เออ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนไปได้บางที่อาจจะออกสามศูนย์นี่ก็ได้
แม่น
เนาะศูนย์สามสามศูนย์มีโอกาสเปลี่ยนไปได้เด้
อันนี้เกี่ยวกับรถเนาะนี่เนาะ
ครับเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับรถแต่ว่าเลขเราเข้ากันยังคงที
เออ อืม
เออบัดนี้ระหว่างหลักเจ็ดกับหลักสี่นี่มันใจทั้งหลักสี่ทั้งหลักเจ็ดครับ
ก็คิดว่าซี
คิดว่าสี่
คิดว่าซีสิมา
มันใจทั้งสี่หลายกว่า
ซีสิเขาไม่แห้ง
ฉะนั้นตัวเน้นหลายก็สิอยู่ทั้งสี่ไปแหล้วเนาะ
ทั้งซี
ตัวเน้นหลายก็สิอยู่ทั้งสี่หาวงกลมสี่ไงก็เจ้ากัน
อืม เออ
นี่ ตัวเน้นหลายก็อยู่ทั้งสี่โดยมีอยู่สองหางก็คือสี่หกสี่แปดเป็นตัวเด่น
เป็นตัวเรียน
สี่สองเป็นตัวร่อง
ตัวตัวตัวร่อง
เลขอยู่นี่เคยออกจากเทียไปว่าอะไรกันเลย
ก็ออกก็ออกช่วง ช่วงนี้ช่วงบางสิมาเปิดร้านใหม่ๆนี่
โอ้เจ็ดห้า
มันออกห้าเจ็ด
อืมมันออกห้าเจ็ดเนาะ
ห้าเจ็ดส่วนออกห้าเจ็ด
มักบ่ละเลขรถสำรอ
ก็มีมักอยู่นี่สามทุนนี่แหละ
โอ้มักสามศูนย์เนาะบางที่มันเป็นเลขสามตัวมันอาจจะมาบนก็ได้
ถ้าว่าเลขสามศูนย์นี่เฮ้ยสิขึ้นเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งสามศูนย์เฮ้ยสิเป็นเกี่ยวกับเลขสี่แปดกับสี่หกเพราะว่าฝันว่าคนมานั่งน้ำรถเต็มเลยนะ
ครับ ฟาติมามาหกสามศูนย์
หกสามศูนย์
ครับผมมันมาขันมามันมาลักษณะนั้น
อืม อืมหกสามศูนย์
อ่า ครับ แต่ว่าก็ใส่มากหนึ่งสามศูนย์กับว่าเป็นอย่างโดยส่วนตัวแล้วคันคันคันสามศูนย์นี่จะเอาตัวใดมาใส่เป็นหลักร้อยพ่อพ่อที่มีแนวทางบ่
เออ สามศูนย์นี่ก็แนวความคิดว่ามันฝันเห็นว่าคนรถเต็มแล้วหรือมันเลยสีเต็มในส่วนหนึ่งสามศูนย์หรือสิเต็มในสี่หกกับสี่แปดความคิดนี่เลยนี่
อืม ครับ
พอมันจังไรเขาว่าเป็นคนโดยสารอยู่ในรถจะมาเตรียมคนมาเตรียมรถนะ
โอ้เฮาบ่แม่นรถโดยสารเนาะเฮา
อ่า รถ
ซื้อมาไว้ใส่
ขาย
ขายของขายของ
เออมันขายของ
จะเป็นหยังคือมีผู้โดยสาร
เออพี่ผู้โดยสารเต็ม
เต็ม อ่านี่มันก็สิแล้วแต่ผู้ใดสิวิเคราะห์ไปจังไดเด้อบัดนี้ FC เพิ่นฉลาดจะดอกเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาปั๊บนี่เพิ่นฝ้าวคอมเมนต์ใต้คลิปมาปั๊บแป๊บโลดดอก
อืม อืม
อ่าเพิ่นว่า
เพิ่นฝากเพิ่นฝากซื้อลอตเตอรี่เด้หมู่บ้านว่าฝัน
อืม นั่น แต่ว่าในส่วนของหนึ่งสามศูนย์กับศูนย์เจ็ดนี่ซื้อไว้ไปให้นี่
บ่ค่อยได้ซื้อ
บ้านนี่ซื้อ
บ่ซื้อเพราะมันฝันเมื่อคืนนี่
ฟันมาขึ้นนี่
อ่า
โอ้ว่าที่โยนใช่ไงอยู่ตัวนี่สัน
ว่า ว่าสิลองเลขสามตัวลองมึงเนาะ
โอ้นี่นะหนึ่งสามศูนย์เลยบ่
หนึ่งสามศูนย์
หรือสีรักร้อยสิเปลี่ยนบ่
บ่แน่คือกัน
โอ้เฮ้องวดเฮาให้สามไปมันบ่เข้าเฮ้อสิมาเข้างวดนี้ซะสาม
อันนี้ก็ว่า
เนาะเออ
เหมือนถึงมาร้อยลำกวนทันที
เออนั่นตัว แต่ว่ากับบ่แน่ดอกว่าระหว่างเจ็ดกับสี่นี่ มีโอกาสมากงวดวันหนึ่งนะศูนย์สองเนาะ
อ่า
คือยังคักโพดศูนย์สองออกพ่วงรถวันนี้ไหมคักแน่อยู่ ถือว่าก็อันนี้กันอันเดียวกันพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
มีเลขโทรอยู่หันศูนย์สี่สอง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 เจ็ดศูนย์เจ็ดเลขโทรอยู่หัน
อันนั้น
เลขโทรอยู่ข้างรถไต่อ่าคำว่าเอ็ดร้อยสามสิบมาเนาะ
อ๋อเออเออรถรถบริษัทเขา
ครับผม
อืม
นั่นแหละอ้าวก็ลองพินิจพิจารณาจอมือจอเว้นค่อยสิมากวนอีกรอบหนึง
นี่ ห้าหนึ่งก็มีแต่นี่
อยุ่ใส่ล่ะ
นี่เลยห้าหนึ่ง
โอ้ซีบีหาหนึ่ง
อืม
ไม่คันแนวนี้มันก็สิเอาปิกอัพใส่ไปเบิดบอกกันยางอ้อมรถเนาะ เอาสู้มองมาได้ไหมแต่ว่าคืนร้านที่เป็นใดมองใดหะนะคืนร้านที่เป็นมองใดเท่านั้น
นี่นี่
อืม
แต่ว่าก็เลขว่าหลายตัวหรอก
เออเลขมีสามหม่องเท่านั้นเนาะ
คันมีสรุปแล้วมีเลขอยู่สามหมองมีศูนย์เจ็ดมีสามศูนย์กับหาหนึ่งเท่านั้น
อืม
เลขในรถเนาะ
เขียนลงอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเขียนหาหนึ่งใส่น้ำจังกันสัน
อืมสาม สามหาหนึ่งเลย
คาเทีย FC มา
อืม
เพราะว่าเป็นพันล่าสุดเนี่ย
ว่าล่าสุด
เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ้งจ้อมือมือเลขสิออกเลาะมือเลขสิออกก่อนมือหนึ่งนี่ก็สิได้มาถามเบิ่งว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไรบ่มันถ้าเทียมันมีการเปลี่ยนแปลงก็สิได้ตักตวงได้ทันเวลานะเนาะเอาสั้นตัวเนาะไอ้เนาะ
อ่า
อ่าขอบคุณไอ้หลายๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เตรียมหนากระดาษไปครับ อ่าขันยังบ่ทันเต็มเดี๋ยวผมสิย่างอ้อมให้มันเต็ม อ่า CB ห้าหนึ่งห้วยห้วยห้วยมันมาแม่น CB ห้าหนึ่งนี่หนึ่งสามห้าหนึ่งแม่นแม่นบ่แม่นบ่
ที่หนึ่งสามห้าหนึ่ง
มันหนึ่งสามห้าหนึ่ง
บ่
อ่า
บ่แม่นบีบ่
มันเป็นหนึ่งสามหาหนึ่งเลยหรือผู้ใดเห็นเป็น CB หาหนึ่งก็แล้วแต่ เออเอามันเบิ่งในในสองแง่ก็คือ CB ห้าหนึ่งกับหนึ่งสามห้าหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็คือที่เข้าใจกันแล้วนะครับมานี่ก็ขยับมาทั้งเลขตัวเลขหนึ่งสามศูนย์มันอยู่หม่องไหนมันจะได้เห็นน้ำกัน มันจะได้รุ่นไปพร้อมๆกันเด้คันเว้าสู้ฟังก็ซื้อบ่คือตายเห็นเนี่ยสิบปากเล่าบ่เท่าตายเห็นเพิ่นว่า นี่ อันนี้ก็คือรุ่นครับ รุ่นก็คือ S หนึ่งสามศูนย์ C S หนึ่งสามศูนย์ C นะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็คือในส่วนของรุ่นของรถนะครับ รุ่นของรถเขาเจ้าก็ติดไว้ทั้งทางนี่แหละบานนี้ก็มาเบิ้งทั้งพี่บานนี้ครับเบิ้งทั้งตัวเลข เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวเลขทั้งหน้านี่ครับผม